สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองสภาพค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ สองหลังเลยค่ะ อยู่บนที่ดินแปลงเดียวกันนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่ง ไร่ สอง งาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท สาม กิโลเมตรนะคะ และบนพื้นที่ก็อยู่แบบร่มรื่นสไตล์บ้านสวนนะคะ มีต้นทุเรียน สิบ ต้น อายุ แปด ปี และมีต้นทุเรียนเล็ก สิบสอง ต้นนะคะ มีบ่อบาดาล หนึ่ง บ่อ มีน้ำประปาหมู่บ้าน มีบ้านพัก สอง หลังค่ะ หลังใหญ่มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และหลังเล็กมีขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ สองล้านห้าแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง บ้านมือสองอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ออกแบบแนวสไตล์บ้านสวน สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่จันทบุรีนะคะ สามารถนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงได้เลย ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายให้เรียบร้อยค่ะ สงบเดินทางสะดวก ทำเลสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่และตรวจสอบเลขโฉนดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ